มีหงส์บินมา มีนกต่างๆอยู่ตามเทือกเขา เขาเรียกกันว่าเป็นหงส์ขนาดใหญ่ที่สวยงามในเทพนิยาย ช่างสวยงามดุจประกาย ถัดมาคือหอในฝันและเมืองลั่วหยาง ซึ่งเป็นเมืองในฝัน สถานที่ที่เป็นมงคลเช่นนี้ วันนี้เราจะได้พบกัน พร้อมกับนกมาคอยกระพือปีกต้อนรับ หมู่บ้านพักตากอากาศพักผ่อนหย่อนใจของไทยดุจดั่งหงส์นี้ เพราะประวัติศาสตร์ที่สั่งสมมา รวมถึงสิ่งล้ำสมัยในยุคนี้ เกิดความเป็นจีนศรีวิไลที่โดดเด่น รายงานผล แผนการแบบงานของหวูหนิงแห่งประเทศจีน หมู่บ้านพักตากอากาศแบบไทย มานฮาลากรุ๊ปแห่งประเทศไทย 1. ทิวทัศน์ในฝัน ใต้ภูเขาหลูซาน ริมทะเลซีหาย ไข่มุกที่ซ่อนเร้นอยู่จะปรากฏออกมา สานสัมพันธ์ความร่วมมือด้านเศรษฐกิจระหว่างไทยกับจีนให้ก้าวไกลมากขึ้น ไทยและจีนมีการแลกเปลี่ยนกันทางวัฒนธรรม สร้างเวทีมิตรภาพไทยจีน สวรรค์แห่งการพักผ่อน สะดุดตากับทิวทัศน์สุดยอดของภูเขาหลูซานและทะเลซีหาย อาศัยความโด่งดังของวัฒนธรรมการท่องเที่ยวไทย ให้สัมผัสถึงสวรรค์แห่งการพักผ่อนระดับโลก 2. แผนงาน การวิเคราะห์พื้นที่ พื้นที่โครงการนี้อยู่ติดกับเขตเมืองของหวูหนิง อยู่ทางตะวันตกริมทะเลสาบโผหยาง เนื่องมาจากการพัฒนาถนนทางด่วนอันรวดเร็ว หวูหนิงถึงหนานจิง หวูฮั่น ฉางซา เหอเฟยและอื่นๆ ที่เป็นจุดสำคัญโดยรอบ ใช้เวลาราวๆ2 ชั่วโมงสำหรับการเดินทางรอบๆเขตนี้ ระยะทางที่ได้ดั่งใจคุณเพื่อการมาพักผ่อน สำหรับนักชมวิวจะมีเวลาอันเต็มเปี่ยมในการพักผ่อนหย่อนใจ พื้นที่โดยรอบมีการจราจรสะดวก ข้างหลังเป็นภูเขา และข้างหน้าเป็นแม่น้ำ ดุจดังนกฟีนิกซ์ที่กำลังจะกระพือปีก ทางตะวันตกและทางเหนือมีทางด่วนหยงวูและถนนสายหลัก S304 ทางตะวันตกมีถนนสายหลัก S222 วนโดยรอบ ถนนสายหลัก S222 ทางตะวันตก เชื่อมถึงพื้นที่โครงการ เนื้อที่ที่ใช้ทั้งหมดคือ 5,200 เอเคอร์ ระยะห่างระหว่างเหนือกับใต้ประมาณ 2.5 กิโลเมตร โครงการตั้งอยู่ที่มณฑลเจียงซี เขตเมืองหวูหนิง เป็นเขตที่มีชื่อเสียงทางวิวทิวทัศน์ อย่างภูเขาหลูซาน และทะเลซีหาย รอบๆภูเขาหลูซานและทะเลซีหายมีเขตธรรมชาติอันสวยงาม ทั้งภูเขาหลูซาน ทะเลสาบโผหยาง กลายเป็นโครงสร้างสามเหลี่ยมทองคำที่มีชื่อเสียงด้านการท่องเที่ยวของมณฑลเจียงซีตอนเหนือ ด้วยความหลากหลายของธรรมชาติจะสามารถเข้ากับแนวโน้มการท่องเที่ยวในอนาคตได้เป็นอย่างดี ให้พื้นที่ดินที่เงียบเหงานี้กลายเป็นพื้นที่ที่มีสีสัน มีน้ำที่สะอาดบริสุทธิ์และเกาะที่สวยงาม อีกทั้งภูเขาที่มีเสน่ห์และความหลากหลายของธรรมชาติ และดอกไม้ที่หาดูได้ยากอย่าง Peach Blossom แมงกะพรุน และทรัพยากรที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพและการพักผ่อน โครงการนี้ได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการสำคัญในมณฑลเจียงซี ซึ่งมีนโยบายที่ได้เปรียบในหลายๆด้าน จีนได้เข้าสู่ยุคสมัยแห่งการพักผ่อนตามหมู่บ้านพักตากอากาศ ในหลายๆจุดได้ปรากฏหมู่บ้านพักตากอากาศขึ้น ภูเขาหลูซานและทะเลซีหาย นับว่าเป็นจุดเสน่ห์ต่อจากทะเลสาบพันเกาะแห่งมณฑลเจ้อเจียง เริ่มมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักมากขึ้นในจีน ริเริ่มสไตล์การพักผ่อนแบบใหม่ๆ 3. การตั้งเป้าหมาย เสน่ห์และความมหัศจรรย์ของวัฒนธรรมไทย รวมถึงสไตล์ที่เหมาะกับการพักผ่อน ได้ทำให้ยกระดับขึ้น โดยจุดหลักของงานยึดตามแบบสไตล์ไทย ทำให้กลายเป็นสัญลักษณ์ที่สื่อให้เห็นถึงคุณค่าทางวัฒนธรรม และมีความโดดเด่นกว่าโครงการคู่แข่งโดยรอบ เป้าหมายโดยรวม เพื่อสร้างเวที 3 เวทีหลักๆ และการสัมผัสครั้งใหม่ 4 แบบ การตั้งค่าโดยรวม เพื่อสร้างเมืองแห่งการสัมผัสวัฒนธรรมไทย 3 เวทีใหญ่ของอัจฉริยภาพทางการค้า 1. สร้างเวทีแลกเปลี่ยนสื่อสารที่เป็นทางการ เช่น ชมรมแลกเปลี่ยนสื่อสารอย่างถาวรเกี่ยวกับความสัมพันธ์ไทยจีน ชมรมแลกเปลี่ยนสื่อสารเกี่ยวกับการค้าไทยจีน ชมรมแลกเปลี่ยนสื่อสารเกี่ยวกับความเจริญทางด้านเศรษฐกิจไทยจีน ชมรมแลกเปลี่ยนสื่อสารเกี่ยวกับวัฒนธรรมทางพระพุทธศาสนาแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ 2. สร้างเวทีตลาดซื้อขาย เช่น พื้นที่การซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าไทย เช่น ข้าวหอมมะลิไทย ผลไม้ไทย สบู่สปาไทย ผ้าทอไทย และหัตถกรรมไทย 3. สร้างเวทีการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม เพื่อเป็นหน้าต่างนำเสนอศิลปะวัฒนธรรมไทย นักออกแบบไทย ศิลปินไทย นักหัตถกรรมไทย และนักแสดงทางวัฒนธรรมไทย รวมถึงการสัมผัสครั้งใหม่ 4 แบบ บรรยากาศที่โดดเด่นแตกต่าง วัฒนธรรมไทย สถาปัตยกรรมไทย กิจกรรมสัมผัสวันสำคัญต่างๆของไทย สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นวัฒนธรรมไทยที่โดดเด่น ความโรแมนติกล้ำสมัย บริเวณใจกลางของพื้นที่เป็นศูนย์รวมการพัฒนาการค้า ทำเป็นเขตช้อปปิ้งบันเทิงใจที่ทันสมัย ยึดการท่องเที่ยวเป็นหลัก โดยเป็นการท่องเที่ยวที่สัมผัสวัฒนธรรมท้องถิ่นที่ทันสมัย สัมผัสความบันเทิงล้ำสมัยบนทะเลสาบ ไกลจากตัวเมืองที่วุ่นวาย และชิมอาหารที่มีความโดดเด่น ความเงียบสงบของธรรมชาติ ใช้พืชผักที่สะดุดตา เช่น ผัก red flower ดอกลาเวนเดอร์ ดอกกุหลาบ เป็นต้น มาสร้างเป็นวิวทิวทัศน์สวนดอกไม้ เขตเกษตรพื้นเมือง แบ่งมาจากสวนดอกไม้ เพื่อเพิ่มโอกาสความนิยมท่องเที่ยวให้กับเขตเกษตร สัมผัสกับวิถีชีวิตบรรยากาศที่ห่างไกลจากตัวเมือง สุขภาพแข็งแรงมีชีวิตชีวา สร้างวิถีการดำรงชีวิตสไตล์ผ่อนคลายไปกับวัฒนธรรมทะเลสาบ สร้างศูนย์สุขภาพและความสุขขนาดใหญ่ โดยมีฟิตเนส กีฬาผ่อนคลาย สปา เป็นต้น ให้กลายเป็นวัฒนธรรมการพักผ่อนท่องเที่ยว ตามริมทะเลสาบเพื่อสุขภาพและมีเอกลักษณ์ ภายใต้ธรรมชาติที่สวยงามนี้ทำให้สัมผัสได้ถึงความสมดุลระหว่างธรรมชาติ สัตว์ และมนุษย์ นำมาซึ่งการใช้ชีวิตที่มีชีวิตชีวา 4. รูปแบบและนิยาม นิยามการออกแบบ เพื่อความสอดคล้องกับสไตล์ที่เป็นธรรมชาติ นักออกแบบได้แนวคิดและอารมณ์ มาจากนักกวีสมัยราชวงศ์ถังที่ชื่อหลี่เฉียว ในบทกวีหงส์ร่วมกับยึดตามโครงสร้างของสัตว์มงคลอย่างหงส์ได้ออกแบบโครงสร้างโดยรวมของหมู่บ้านพักตากอากาศแบบไทย วิเคราะห์ความสมรรถภาพ มีเขต 5 เขต และจุดศูนย์รวม 16 จุดใหญ่ๆ โดยยึดจิตวิญญาณวัฒนธรรมไทยเป็นหลัก เลือกกรุงเทพ เชียงใหม่ พัทยา เกาะสมุย ภูเก็ต ที่ล้วนมีเอกลักษณ์ในตัวมันเอง ยึดความโดดเด่นของเมืองเหล่านี้มาพัฒนาและสร้าง โดยวิธีถ่ายทอดเลียนแบบ สร้างเป็นเขต 5 เขต โดยแต่ละเขตจะยึดตามแต่ละเมือง 5 เมืองดังที่กล่าวไว้ข้างต้นเป็นหลัก เกิดเป็นสถานที่ที่สัมผัสได้ถึงชีวิตและธรรมชาติอย่างไทย อีกทั้งเป็นสวรรค์แห่งการพักผ่อนท่องเที่ยว สามารถทำให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสถึงวิวทิวทัศน์และความเป็นไทยอย่างแท้จริง โดยที่ไม่จำเป็นต้องมาเที่ยวถึงเมืองไทย โครงสร้างและวิธีการชมวิว 1. เที่ยว 1 วัน ประกอบด้วยการเที่ยวชมบรรยากาศไทย สัมผัสวัฒนธรรมไทย ชมภูเขาและสวนทุ่งหญ้า แนวการท่องเที่ยวหลักคือถนนคนเดินสไตล์ไทย ต่อด้วยพระราชวัง โรงละครบนทะเล สวนสนุกกลางน้ำ โรงแรมไทยจีน วัดไทยจีน สวนดอกไม้สีฤดู สวนเกษตรผ่อนคลาย ท่าน้ำตกปลา สวนดอกไม้นั่งเล่นแสนโรแมนติก ถนนผับสไตล์ไทย การแสดงรำไทย ถนนคนเดินสไตล์ไทย 2. เที่ยว 2 วันและหลายวัน สัมผัสบรรยากาศและวัฒนธรรมไทยเป็นหลัก เสริมด้วยการผ่อนคลายไปกับภูเขาและทุ่งหญ้า แนวการท่องเที่ยวหลัก ยึดอพาร์ตเมนต์สไตล์โรงแรมไทย โรงแรม 5 ดาวสปาบ่อน้ำพุร้อน และโรงแรมแบบอพาร์ตเมนต์ริมชายหาด ออกแบบมาเพื่อการท่องเที่ยว 2 วันและ 2 วันขึ้นไป จุดชมวิวครอบคลุมทุกจุด วิเคราะห์การจราจร มีถนนคนเดินและรถโดยสารร่วมด้วย ถนนรถโดยสารมีถนนเบอร์ 1 ถนนเบอร์ 2 ถนนเบอร์ 3 และลานจอดรถเพื่อลดปัญหาการจราจร ถนนคนเดินประกอบด้วยถนนเดินหลัก ถนนเดินสายรอง และทางน้ำ ถนนคนเดินแต่ละเส้นเชื่อมต่อกันอย่างเหมาะสม ช่องว่างความห่างในการเดินเที่ยวชมเหมาะสม วิเคราะห์การสร้างและการใช้ที่ดิน โครงสร้างขนาดความสูงที่ไม่เท่ากันจาก 53.75 เมตร ถึง 118.84 เมตร ระยะห่างความสูงที่มากที่สุดคือ 65.09 เมตร คำนึงถึงปริมาณจะเลือกใช้พื้นที่ที่เหมาะกับการสร้าง เขตพื้นที่ที่มีความชันน้อยกว่า 10% และพื้นที่ที่ค่อนข้างเหมาะกับการสร้าง เขตพื้นที่ที่มีความชันอยู่ระหว่าง 10% ถึง 30% ตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น พยายามใช้ภูเขาและพื้นที่ป่าที่มีอยู่ เขตพื้นที่ที่มีความชันมากกว่า 30% ลดความยากของการบุกเบิกที่และลดต้นทุน วิเคราะห์แนวตั้ง การออกแบบนั้นอิงตามโครงสร้างพื้นที่ที่มีอยู่ ออกแบบถนน และทำการปรับพื้นที่ในแนวตั้ง ใช้ทรัพยากรที่ดินและธรรมชาติให้เหมาะสมและเต็มที่ ออกแบบความสูงอย่างเหมาะสม เพื่อให้การใช้ที่ดินน้อยที่สุด และได้ตามแบบที่สร้างมากที่สุด เปรียบเทียบทางแม่น้ำเก่าและใหม่ ทำให้บริเวณหลักของตำแหน่งน้ำยกขึ้นสูงถึง 70 เมตร เพื่อผิวน้ำส่วนในได้ขยายให้กว้างขึ้นมากที่สุด ลากขยายทางเดินน้ำส่วนใน เพิ่มขนาดของวิวทิวทัศน์ พื้นที่บางแห่งจะสร้างน้ำตก เพื่อให้ได้วิวที่รู้สึกว่าได้อยู่บนโลกแห่งเทพนิยาย วิเคราะห์การประกอบและอุปกรณ์ การประกอบอุปกรณ์และการออกแบบล้วนกระทำอย่างเคร่งครัด ภายใต้มาตรฐานแบบแผนเมืองจิ๋วเจียง ประกอบด้วย จุดบริการรถตู้ไฟฟ้า โทรศัพท์ฉุกเฉิน ห้องน้ำสาธารณะ ร้านค้า และบริการตามจุดชมวิว บริการด้านการแพทย์ บริการไปรษณีย์ ด่านจอดรถ สวนสนุก และจุดการศึกษา ร้านค้า อาหาร เป็นต้น 5. การแบ่งเขต เมืองแห่งนางฟ้า หรือ Modern Bangkok ใช้เนื้อที่ทั้งหมด 731,410.92 ตารางเมตร เนื้อที่สิ่งก่อสร้างทั้งหมด 330,899.17 ตารางเมตร ตั้งอยู่ทางเหนือ นำเอาทรัพยากรทางการค้าที่มีเอกลักษณ์ทางพื้นเมืองมาเป็นสิ่งสะท้อน มีความเป็นไทยที่ทันสมัย และสะท้อนวัฒนธรรมไทย ยึดวัฒนธรรมเป็นทางสายหลักมาสะท้อนให้เห็นถึงประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมต่างๆ ทำให้การบริการตั้งแต่กิน อยู่ เดิน เที่ยว ช้อปปิ้ง บันเทิง เกิดขึ้นได้จริง หลักๆ ประกอบด้วยถนนคนเดินแบบไทย พระราชวัง อพาร์ตเมนต์แบบไทย ตลาดวัด โรงละครบนน้ำ สวนสนุกบนน้ำ ชมรมแลกเปลี่ยนสื่อสารอย่างถาวรไทยจีน ฮาวายตะวันออก บรรยากาศเมืองพัทยา ใช้เนื้อที่ทั้งหมด 582,135.31 ตารางเมตร เนื้อที่สิ่งก่อสร้างทั้งหมด 186,259.56 ตารางเมตร ตั้งอยู่ทางตะวันตก โดยมีศูนย์ประชุมและที่พักสไตล์พัทยาเป็นจุดดึงดูด ถนนทั้งสายมีความเป็นเอกลักษณ์สไตล์พัทยา สนามเล่นน้ำ สนามโคมไฟ โรงแรมรีสอร์ทสไตล์พัทยา ศูนย์ประชุมโรงแรมนานาชาติ สถานบันเทิงพักผ่อนหย่อนใจสไตล์พัทยา อพาร์ตเมนต์ตากอากาศแบบไทย โรงแรมรีสอร์ทฮาวายตะวันออก สวนพฤกษาเขตร้อน แคมป์สำรวจแบบสยามโบราณ เกิดเป็นหมู่บ้านพักตากอากาศที่รวมไปด้วยศูนย์ประชุม สถานบันเทิง แหล่งช้อปปิ้ง เป็นต้น รวมเป็นหนึ่งเดียวกัน กุหลาบทางตอนเหนือของไทย สวนพืชเชียงใหม่ ใช้เนื้อที่ทั้งหมด 635,245.20 ตารางเมตร เนื้อที่สิ่งก่อสร้างทั้งหมด 124,567.90 ตารางเมตร ตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือ มีบรรยากาศพืชสวนเชียงใหม่ และวิวชายหาดเป็นจุดดึงดูด การออกแบบโรงแรมนั้น มีความเป็นสวนบรรยากาศผ่อนคลายแบบไทย อาศัยความโดดเด่นและความได้เปรียบทางพื้นที่และธรรมชาติ ออกแบบกีฬากลางแจ้ง เกิดเป็นจุดชมวิว พักผ่อน ผ่อนคลายสปา และอื่นๆ รวมเป็นหนึ่งเดียวในเขตสุขภาพและสปา โดยหลักประกอบด้วยโรงแรมสไตล์ไทย 5 ดาว สปา ด่านท่าเรือตกปลา วัดไทยจีน วิทยาลัยสอนภาษาไทย ศูนย์มวยไทย สวนผลไม้ เกาะสวนมะพร้าว เกาะสมุย ใช้เนื้อที่ทั้งหมด 486,508.55 ตารางเมตร เนื้อที่สิ่งก่อสร้างทั้งหมด 112,603.11 ตารางเมตร ตั้งอยู่ทางทิศใต้ มีบรรยากาศของเกาะสมุยเป็นจุดดึงดูด มีถนนผับแบบไทยที่มีเอกลักษณ์บรรยากาศแบบเขตร้อน ร้านอาหารบนน้ำ โรงแรมรีสอร์ทแบบเกาะสมุย โรงแรมรีสอร์ทเกาะมะพร้าว กลายเป็นระบบนิเวศ เสริมสร้างความบันเทิง กีฬาบนชายหาด เป็นต้น รวมเป็นเขตบันเทิงธรรมชาติ ไข่มุกไทย ภูเก็ตโรแมนติก ใช้เนื้อที่ทั้งหมด 129,321.80 ตารางเมตร เนื้อที่สิ่งก่อสร้างทั้งหมด 184,925.52 ตารางเมตร ตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ มีสิ่งของอันล้ำค่าเป็นแรงดึงดูด ออกแบบสร้างสิ่งล้ำค่า ฟิตเนสที่ทันสมัย คลับล่องเรือ ชมรมคนขี่ม้า สนามบินเฮลิคอปเตอร์ โรงแรมรีสอร์ทโรแมนติกภูเก็ต โถงห้องพักดุจวังหลวง หมู่บ้านภูเก็ต สวนดอกกล้วยไม้ภูเก็ต อควาเรียมภูเก็ต แฟนตาซีภูเก็ต พิพิธภัณฑ์เปลือกหอยภูเก็ต หาดกะรน หาดป่าตอง เป็นต้น เกิดเป็นที่ช้อปปิ้งพักผ่อน รีสอร์ท ที่เล่นกีฬา รวมเป็นหมู่บ้านพักตากอากาศที่มีรสนิยมสูง บุกเบิกโดยแบ่งเป็นช่วงเวลา โครงการนี้วางแผนองค์รวมไว้เหมือนกัน แต่แบ่งช่วงของการก่อสร้าง ก้าวหน้าแบบขั้นบันได แบ่งแผนการปฏิบัติงานออกเป็น4ช่วง การบุกเบิกครั้งที่ 1 1. สร้างทางเข้าทั้งหมดของโมเดิร์นแบงคอกกลายเป็นจุดรวมเข้าศูนย์กลาง สะดวกต่อการสร้างขั้นต่อไป ร้านค้า การแสดง กิจกรรม จะเร่งกำลังคนสร้างให้ได้บรรยากาศไทย 2. สร้างบรรยากาศเมืองพัทยา โดยเน้นการพักผ่อนท่ามกลางสายน้ำ การบุกเบิกครั้งที่ 2 1. ทุ่มทุนกับการบุกเบิกโมเดิร์นแบงคอกเพราะเป็นจุดที่เป็นเอกลักษณ์ของโครงการ สร้างองค์ประกอบของทั้งส่วนนี้ให้เสร็จเพื่อตอบสนองความต้องการของนักท่องเที่ยว 2. สวนพฤกษาเชียงใหม่ลงทุนน้อย มีที่กลางแจ้งที่เป็นที่พักตากอากาศได้ดี เพื่อให้เข้ากับตลาดครอบครัวที่ขับรถมาเที่ยวกันเองที่กำลังมาแรง การบุกเบิกครั้งที่ 3 สร้างเขตเกาะสมุยทั้งหมด เจาะขยายเส้นทางถนนริมแม่น้ำส่วนใน เพื่อจะได้ขยายวิวทิวทัศน์ให้สวยงามขึ้น การบุกเบิกครั้งที่ 4 เขตโรแมนติกภูเก็ต บุกเบิกโดยขออนุญาตจัดเป็นชิ้นงานล้ำสมัยแบบใหม่ หมู่บ้านพักตากอากาศไทย จัดเป็นโครงการท่องเที่ยวที่รวมเอาจุดชมวิว พักผ่อน สปาสุขภาพเข้าไว้ด้วยกัน จัดเป็นการสร้างแนวโน้มการท่องเที่ยวไปกับธรรมชาติอย่างภูเขาและแม่น้ำของวูหนิง ทำให้กลายเป็นเขตเมืองที่สวยที่สุดของจีน และกลายเป็นนโยบายที่แข็งแกร่งสำหรับเมืองท่องเที่ยวเพื่อสุขภาพ อีกขั้นแห่งการขยายอิทธิพลของภูเขาและแม่น้ำแห่งวูหนิง ถือเป็นการสร้างเสาหลักต้นหนึ่งให้กับการท่องเที่ยวสามเหลี่ยมทองคำอย่างทะเลสาบโหยางแห่งมณฑลเจียงซีตอนเหนือ สวรรค์หมู่บ้านพักตากอากาศที่สะท้อน รวมทั้ง 5 มณฑลและ 1 เมืองของจีน ซึ่งตั้งอยู่ด้านล่างของภูเขาหลูซาน